วันนี้มีคอร์สเรียนฟรีมาแจกใครที่สนใจอยากจะเริ่มยิง TikTok Ad แบบยิงแบบมืออาชีพแบบที่เขายิงผ่านตัวจัดการโฆษณา แล้วยิงได้ถูกต้องข่าวดีนะครับก็คือคอร์ส TikTok Ads for Beginner นะกลับมาเปิดใหม่แล้วนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วมีคนเรียนไปถึงกว่าเกือบ พัน คนสำหรับเนื้อหาในคอร์สนี้มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท แต่เรียนฟรีไปเลย ถามว่าเรียนเรื่องอะไรบ้างไปฟังกันนะฮะ อันดับแรกนะครับก็คือ TikTok Marketing Landscape ภาพรวมของ TikTok วันนี้นะครับสำหรับธุรกิจที่อยากจะทำการตลาดในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับว่ามันทำแบบไหนได้บ้าง ข้อ สอง Introduction to Ad Solution ปูพื้นฐานในการเริ่มยิงโฆษณา TikTok นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันมีข้อดียังไง ข้อ สาม Ad Creative Inspiration ก็คือแนวทางในการทำคอนเทนต์ยังไงให้โดนใจนำส่ง ad ไปแล้วทำยังไงให้มันสร้างเป็นยอดขายได้จริง ข้อ สี่ นะครับ Ad Policy Do and Don't สิ่งที่ทำได้แล้วก็สิ่งที่ทำไม่ได้นะตามนโยบายโฆษณาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแล้วก็ข้อสุดท้ายฮะวิธีการปรับ ad น้องให้มันได้ยอดขายจริง ad แพงไปปรับยังไงยิงไปแล้วไม่ได้ผลมีวิธีการปรับยังไง ซึ่งมันจะเป็นการปรับแต่งทั้งกลุ่มเป้าหมายทั้งคอนเทนต์ให้แม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนี้ผมบอกเลยสอนจริงสอนจังอย่าคิดว่าจะสอนฟรีนะครับแล้วก็มาแหกตาคนเรียนนะครับบอกเลยว่าเตรียมความรู้เตรียมเปิดบัญชีไว้เลยในการยิงโฆษณาคอร์สนี้นะครับถ้าใครตั้งใจเรียนจริงก็สามารถเริ่มต้นยิงได้เป็นนะครับคอร์สนี้นะครับจะสอนผ่านไลฟ์สด สอง วันวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เวลา สอง ทุ่มถึง สี่ ทุ่มเลยคอร์สมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทขีดค่าจ่ายฟรีนะครับเข้าเรียนฟรีได้เลยมาตักตวงความรู้ให้เต็มที่แบบไม่มีกักสมัครได้ที่ LINE Official Account at Drgim dot salesarm แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ